แขนเหรอหาแขนไม่เจอ
ใช่
มันเป็นยางรัด
ได้
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
ไม่ค่อยพอจัด
<laughs> ถอด
นี่ไงเอาอ่า
โอ้ เอาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะอ๋อ แขนสั้นอ๋อมันต้องดึงข้างหลังออก
ใช่มันเป็นยางไง โอ้ยเอายางมามัดผมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงรูดซิปก่อนค่ะ
รูปซิปค่ะ รูปซิปเหมือนแม่ โอเค
ไม่ใช่เหมือนแม่เหรอ
ค่ะอ่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้รูปซิปหลังแม่ ไหน ว้าวสวยไปเดินออกไปใกล้ๆดิ เดินออกไปตรงนี้กับแม่ดิ
แม่มานี่ มัน
มาเลย
มาเดินแต่ถ้าใส่รองเท้า
เดี๋ยวมัดผมก่อนค่ะมัดโบก่อน
มัดโบ
พ่อ
อ๋อรักพ่อ
รักใครอีก
รักพ่อ
รักใครอีก
รักพ่อ
เอา ยืนเฉยๆก่อนแล้วก็หมุนค่ะ นั่นแหละ
ถามสิ
เหมือนของแม่เลย
ถามสิชอบไหม
แม่หมุนดูชี
ชอบ หนูชอบไหม ชอบมากไหม
แม่หมุนดูชี เอาไม่หมุนไม่ได้
แม่ไม่ได้ใส่ชุดกระโปรงเหมือนหนูไง เดี๋ยวเอาไว้ขึ้นเวทีกับพ่อนะ
ทำไมขึ้นวีทีกับแม่
เอาขึ้นเวทีตรงนี้นะพ่อ
อ๋อเพลงไอ้นั่นน่ะเหรอ
ใช่เพลงจีนอ่ะ
อ๋อ
มีมังกรด้วย
ว้าว ว้า
แม่มีมังกร
ว
ค่ะ
ด้วย
โอ้ย
ขอข้างหน้าหน่อยไม่ได้เหรอข้างหน้าเธออ่ะ
โอ๊ยออกไปเลย ออกไปเลยไม่ร้องเพลง
เอา
เขาจะร้องเพลง
อ๋อหนูจะร้องเพลงอ่ะขึ้นค่ะ
เขาจะร้องเพลงอ่ะ เอาขึ้นค่ะขอโทษโอ้
คนที่จะบอกว่ารัก
เหยียบกระโปรงตัวเอง ขึ้นละเหยียบได้แล้วเมื่อกี้เหยียบ
ขึ้นได้เลย หันมาค่ะ
ทำไมคุณเซอย่างนั้น
โอ้โห
ไม่ใช่
เอา
อยากอาย
อยากอาย
ร้องเพลงไทย
ไม่ให้ถ่ายเหรอ
แม่ ร้องเพลงแม่ยืน แม่ร้องเพลง
โอเค
จีปัง
แม่พูด
เอาให้ตาเล่ดูสิ
ให้ทะเลดูหน่อยทะเลไม่เห็น
ตาเล่ไม่เห็นอ่ะ
พี่น้องเพชรก็ไม่เห็นน้องเพชรไม่เห็นเลย
ไม่
อันนั้นกระเป๋ายายหน่อยอะเอากระเป๋ายายหน่อยอะพายกระเป๋ายายหน่อย
น้อง
อ๋อยายเองก็ได้
ที่ของแม่
นั่นจำได้ทุกอย่างมันอยู่ในห้องแม่ จำได้ของใครของใครของ
ของไม่แต่นะ
แม่ให้ยายแตนเนี่ยแม่ให้ยายแตน
ไม่ใช่ของแม่
อ๋อ ของแม
ค่ะ
่
ให้อยู่ประปองเดแตน
เอาเหรอ ของยายอยู่ไหนอะลูก
ของเราอยู่ข้างบนนี่ไงอ่ะ
อ๋อ เหรอคะ
เคยเยอะๆจัง ไปกัน
ไปกัน
คืออยากขึ้นกับแม่นะ
เอ็นจะไปกับแม่เหรอ
ไปกับ
ไหนไหนไปทางไหนกัน
น้อ
โอ้ยไหน
งเพลงกันนะ
เอาไปร้องเพลงกันไหมแม่
วันที่7ใส่เลยวันที่ 7แม่ขึ้นกับ
ค่ะ
ไม่ร้องเพลงไหมพ่อ
พ่อ ค่ะ
แม่ไปทางนี้
เจ็ดเล่นอยู่ไหนอะคะ
ขอนแก่น
ว้าว
ออดีแบนกับวงใหญ่
โล
เอาถือนี่ด้วยค่ะ ถือมาลัยด้วยสวยมาก ถือมาลัยโอเค ถือมาลัยด้วยค่ะ
แม่จับมือ
เย้